อ่าโอเคครับผมวันนี้ก็มาต่อกันนะครับใน หอเฮลชั้นที่สองนั่นเองนะครับ มาดูกันเลยนะฮะ อ่ะแอสทูเบลนะครับก็ เงื่อนไขการทำสามดาวนะครับภูมิคุ้มกันหนึ่ง turn หรือว่า rune view นะครับเมื่อเริ่มการต่อสู้นะครับและ ทำให้เป็นใบหนึ่ง turn เมื่อเริ่มการต่อสู้นั่นเองนะครับอ่ะวันเราเอาสองตัวนี้ออกไปนะครับเราใส่เป็น อีฟิตมืดนะครับเวโรมอสนะครับเอามาแก้ใบนะครับแล้วก็ ตัวลบ buff หนึ่งตัวนะครับซึ่งเทียนาหรือว่าโพลาลมเนี่ยคือชัวร์สุดนะครับใครไม่มีนะครับใช้เป็น เบลดแดนเซอร์มืดนั่นเองนะครับแล้วก็ทีนี้เราก็มาปรับ turn order กันใหม่เหมือนเดิมนะเพราะว่า เราต้องใช้อีฟิตมืดเนี่ย ในการแก้ใบก่อนนะครับแล้วก็ค่อย เอาโพลาลมเนี่ยล้างทุกสิ่งทุกอย่างออกไปนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรา วันนั้นใส่ rune เม็ดไหนวะที่ลงชั้นสองอะ จำไม่ได้ละ เม็ดนี้มั้ง น่าใช่นะเม็ดนี้ speed ประมาณนี้นะครับ ผมไม่ได้มานั่งคำนวณนะก็แบบ แก้แก้ไปเรื่อยๆจนกว่าแบบว่ามันจะเนี่ยมันจะแบบ turn มันจะถูกต้องนะฮะก็ ประมาณนี้นะครับก็คือหลักๆอ่ะอีฟิตมืดแก้ใบนะครับแล้วก็ลบ buff นะแล้วที่เหลือเราเล่นเหมือนเดิมนะฮะ อ่ะไทรอนนะครับ พอเล่นมั่ว speed เอช พี เอช พี นะครับนี่ก็ speed หนึ่งร้อยสี่สิบสามเรือจะเยอะ defense แล้วก็แม่นนะฮะ ตัวต่อไปนะครับนี่ก็เป็น rune ชุดเดิมนะครับ Violent Focus Speed Crit Dam เอช พี นั่นเองนะครับไม่ได้แก้อะไรนะ อีฟิตมืดนะครับ Swift Focus นะครับอันนี้เป็น Speed Crit Dam แล้วก็ แล้วก็ เอช พี นั่นเองนะครับก็อันนี้เป็นสายลงดันเลยนะ มี speed เยอะๆแล้วก็ crit rate เยอะๆ crit damage เยอะๆนะครับแล้วก็แม่นเยอะๆด้วยนะฮะ หัวมุนมืดนะครับ เอช พี สามช่องนะครับเลือดเยอะๆ defense เยอะๆมีแม่นนะครับแล้วก็ออกเป็นตัวสุดท้ายของทีมนะครับ อ่าแล้วก็สุดท้ายนะครับโพล่าลมที่จูน turn order ให้มาอยู่หลังอีฟิตมืดนะครับ ก็ใส่อะไรก็ได้นะจริงๆใส่อะไรก็ได้แค่ขอแค่ turn order มันถูกอะแค่นี้ก็พอนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับสำหรับทีมและ rune ที่ใช้นะเป็นมอนชุดเดิมนะครับ ทั้งมอนฝั่งตรงข้ามแล้วก็มอนฝั่งเราด้วยนะเป็นมอนชุดเดิม rune rune ก็ไม่ได้เปลี่ยนมากนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูในห้องนะครับ